เรื่องความ safety หรือปลอดภัยนะเพราะตอนนี้ฮิตมากแล้วก็ขาดในท้องตลาดมากเลยนะคะ เพราะงั้นก่อนเราฉีดนะคะสำคัญเลยคือต้องเช็คว่าเป็นของแท้นะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะพามาดูการเช็คของแท้กันนะคะ ก็คือต้องดูตรงนี้เลยนะคะ จะมี คิว อาร์ code นะคะ กล่องใหม่ก็คือยังไม่ถูกขูดออกนะคะ ต้องมีการขูดออกก่อนนะ เราขูดด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วก็สามารถสแกนดูได้นะคะ ว่าเป็นของแท้นำเข้าจากบริษัทโดยตรงนะคะที่สองคือดูว่าเป็นกล่องใหม่นะคะ มี Sticker ตรงนี้นะคะ แปะอยู่ข้างๆนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะนะ อันที่สามก็คือด้านหลังกล่องค่ะ หลังกล่องก็ต้องดูเช็คเลขอย.ไทยตรงนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ เราต้องเช็คที่ล็อตนะคะ การผลิตของ Rejuran รุ่นนี้นะคะ ก็จะต้องดูที่กล่องนะคะ ซึ่งที่กล่องจะต้องตรงกับที่หลอดด้านในนะคะ แล้วก็พอเราเปิดเข้าไปในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวหลอดของ Rejuran ที่ต้องมีการซีลไว้เรียบร้อยนะคะ ยังไม่เปิดผนึกนะคะนะ ก็จะมีตัวตรงนี้นะคะ เป็นเลข lot number เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องสังเกตว่าตัวล็อตตรงนี้กับตัวล็อตตรงนี้นะคะ จะต้องตรงกันนะนี่สำคัญมากๆเลยต้องดูว่าแกะกล่องใหม่นะคะ ซึ่งที่ Begift Clinic ค่ะมั่นใจได้เลยว่าเราใช้ของผ่านอย.แล้วก็แกะกล่องโชว์ทุกครั้งเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ